ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ลัคนาราศีนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมปี 2565 นี้ค่ะ ซึ่งในช่วงของมกราคมนี้นะคะ มีการโคจรย้ายของดาวนะ ก็จะส่งผลให้กับทั้ง 12 ราศีหรือ 12 ลัคนาค่ะ ย่อมมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าจะเป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ส่งผลดีผลเสียยังไงเนี่ย เรามาตรวจดวงชะตากันไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปของชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมิถุนนะคะ ดาวพุธก็เป็นดาวประจำราศีของเจ้าชะตาเองเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยนะคะ ดาวพุธเองก็มีเกณฑ์ของการโคจรเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี ก่อนหน้านี้ดาวพุธโคจรไปอยู่ในเรื่องของความเป็นมรณะ อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกล หรือบางท่านก็เป็นช่วงที่ เรียกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่นะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ร้ายแรง แต่ในช่วงของกลางเดือนมกราคม ดาวประจำตัวของท่านจะโคจรถอยหลังเข้าสู่ในราศีธนูเล็งลัคนาของตัวท่านนะ ก็ย่อมส่งผลให้ชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนเองก็เรียกว่ามีทิศทางของดวงชะตาที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ทีนี้เรามาดูกันในช่วงของวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 มกราคมค่ะ ยังอยู่ในเทศกาลของการเดินทาง เทศกาลของการเฉลิมฉลองปีใหม่ต่างๆ ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนเองในช่วงระยะเวลานี้แน่นอนก็มีโอกาสที่จะได้ของขวัญของกำนัล บางคนก็อาจจะได้เป็นโบนัสปลายปี เป็นโบนัสเป็นเงินขวัญถุง หรือเป็นของขวัญอาจจะได้จากคนรักของตัวท่าน หรือได้จากเพศตรงข้าม หรือบางท่านก็อาจจะได้จากหุ้นส่วนนะ เรียกว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ เป็นในมุมของตัวการเงิน เป็นของที่ถูกใจของท่านเลยค่ะ ในวันที่ 4 วันที่ 5 มกราคม เงินที่ได้มาในช่วงของต้นเดือนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการจับจ่าย หรือมีเกณฑ์ของการใช้ตังค์ เรียกว่าได้รับตังค์แล้วเนี่ย เจ้าชะตาเองก็อยากที่จะใช้จ่าย อาจจะไปซื้อของนะ ของขวัญให้กับตัวเอง หรือเป็นการใช้จ่ายในมุมที่เขาเรียกว่าใช้ตังค์แหละ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ชาวราศีมิถุนเองก็บริหารจัดการการเงินค่อนข้างที่จะเก่งเลยค่ะ ในวันที่ 6 วันที่ 7 มกราคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้การเงินก็ถึงแม้ว่าจะถูกจ่ายออกไปค่อนข้างที่จะหนักในช่วงของ 2 วันที่ผ่านมา แต่ในช่วงของ 6-7 นี้การเงินกระแสการเงินก็ยังอยู่ในมุมที่ดี ยังมีโชคมีโอกาสในมุมของตัวการเงิน แต่เมื่อได้เขาเรียกว่าได้เงินมาแล้วเนี่ยนะคะ อาจจะได้จากผู้ใหญ่ อาจจะได้จาก คนที่ท่านให้การเคารพนับถือ หรือบางท่านนะคะ ที่มีคู่ครองมีแฟนนะคะ มากกว่า 1 คน ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็อาจจะได้เป็นของขวัญพิเศษ หรือของขวัญของกำนัลที่ได้จากคนรู้ใจ แต่อาจจะไม่สามารถเปิดเผยสถานะ หรือเปิดเผยได้ว่าของขวัญชิ้นนี้ใครเป็นคนมอบให้นะคะ ในวันที่ 8 วันที่ 9 มกราคม ในช่วงจังหวะนี้ดาวก็ยังเดินอยู่ใน ช่วงเวลาที่ดี โชคโอกาสการเงิน การงานต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ในช่วงจังหวะนี้เรียกว่าในมุมของตัวการงานก็มีความโดดเด่นนะคะ ใครที่ทำงานในลักษณะขององค์กรหรือทำงานกับ คนหมู่มาก ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีความโดดเด่นในมุมของตัวการงาน ท่านอาจจะมีเกณฑ์ของการได้โปรเจกต์งานใหม่ๆ หรือเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้ความไว้ใจนะคะมอบหมายงานใหม่ๆให้ เป็นช่วงที่ต้องใช้ความรู้ทักษะความสามารถ ถึงแม้ว่า ดาวประจำตัวของท่านเองยังโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่ไม่ค่อยดี ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางไกล คืองานที่ได้มาในช่วงระยะเวลานี้ ก็อาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยได้นั่งติดโต๊ะ เป็นงานที่ต้องออกนอกสถานที่ออกนอกพื้นที่ แต่ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตานะ เรียกว่าถ้าขยันขยันในช่วงของเดือนมกราคมนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเห็นผลงาน แล้วก็สนับสนุน ผลักดันท่านให้แบบเขาเรียกว่ามีตำแหน่งที่ใหญ่โตได้นะคะ ในวันที่นะคะ10 11 12 นะคะ ในช่วงจังหวะนี้โชคโอกาสในมุมของตัวการเงิน การเข้าสังคมนะ ก็จะมีเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องราวเกี่ยวกับทุกขลาภ คือได้ลาภมาแล้ว อาจจะมีประเด็นหรือมีปัญหานะคะ ที่จะเรียกว่าผลเป็นผลพวงอ่ะ คือเป็นลักษณะของทุกขลาภ หรือบางคนก็อาจที่จะมีเขาเรียกว่าเรื่องราวก่อน มีปัญหาก่อน แต่ช่วงปลายหรือช่วงท้ายก็ให้ผลดี แต่โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนในช่วงของ 3 วันนี้เนี่ย ทิศทางในเรื่องของโชคโอกาสนะคะ หรือจะเป็นการเสี่ยงโชคก็ดี หรือเป็นการเข้าสังคมก็ดี ก็ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาค่ะ ในวันที่ 12 มกราคมนะคะ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านจะโคจรถอยหลังกลับเข้าสู่ในราศีธนูเป็นภพปัตตนินะคะ ซึ่งเป็นการถอยหลังนะดาวเรียกว่าพักองศาหรือดาวถอยหลังกลับเข้ามา โดยภาพรวมแล้วต้องบอกว่าก็ดูเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควร จะบอกว่าเสียเลยก็ไม่ใช่ เป็นลักษณะของช่วงเวลานี้ชาวราศีมิถุน แล้วก็ลัคนาราศีมิถุนมีเรื่องให้คิดเยอะ เรื่องนู้นก็อยากทำเรื่องนี้ก็อยากทำปัญหาเก่าปัญหาใหม่เขาเรียกว่า สะสมแล้วก็ถาโถมมา เป็นช่วงที่อาจจะต้องเขาเรียกว่าหันกลับมาทบทวนตั้งสติให้ดีค่ะในช่วงระยะเวลานี้คิดวางแผนจะทำอะไรก็ต้องละเอียดถี่ถ้วนบางครั้งเป็นช่วงจังหวะที่ความคิดความอ่านเราอาจจะไม่โลดแล่นเนาะเพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวถอยหลังแล้วก็ไปอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นประด้วยคือความไม่ค่อยแน่นอน หรือเป็นช่วงที่เจ้าชะตาอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่ต้องพึ่งพาอาศัยนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคู่ครองก็ดีคนรักก็ดีหรือ เพศตรงข้ามจนถึงหุ้นส่วนก็ดีในช่วงระยะเวลาแบบนี้ค่ะ ในวันที่นะคะ 13 14 มกราคมในช่วงเวลานี้อุปสรรคปัญหาการเงินก็อาจที่จะวนกลับมาเขาเรียกว่ามีปัญหาได้เรียกว่า2วันนี้การเงินของเจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ของการเงินช็อตเงินขาดมือหรือหมุนเงินไม่ทันนะภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายต่างๆที่เจ้าชะตาเขาเรียกว่าแบกภาระมาอาจจะรูดอาจจะใช้เงินค่อนข้างที่จะเกินตัวในช่วง2วันนี้ก็ระมัดระวังกันนิดนึงรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ในวันที่ 14 มกราคมดาวอาทิตย์นะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกรเป็นภพมรณะซึ่งดาวอาทิตย์นี้ก็เป็นดาวที่ครองอยู่ในภพของความเป็นสหัชชะการเข้าสังคมมิตรสหายเพื่อนฝูงต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่จะ เขาเรียก มีอิทธิพลกับเจ้าชะตาบางครั้งก็จะได้รับข่าวสารข่าวคราวของเพื่อนที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่หรือเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดนะคะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยก็อาจที่จะ เขาเรียกว่าแวะเวียนมาบ้างนะทักทายมาบ้างคนไกลคนที่ไม่เคยได้เจอหน้ากันจะมีโอกาสได้เจอกันแต่เมื่อเจอกันแล้วบางครั้งก็อาจที่จะเขาเรียกว่ามีทั้งดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีนะแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้ มิถุนเองนะก็มีเรื่องราวของความเครียดแหละ ความหนักใจแหละแต่พยายามที่จะเขาเรียกว่าทำตัวให้สดชื่นทำตัวให้ร่าเริงนะคะให้คนรอบข้างเขาเรียกว่าจับไตไม่ได้นะคะ ในวันที่นะคะ 5 16 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเรียกว่าการเงินจากที่ 2 วันที่ผ่านมาการเงินหมุนไม่ทัน การเงินได้มาจ่ายออกไป ในช่วงของ 2 วันนี้ก็พอที่จะมีโชคนะ ใครอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ในวันที่ 16 มกราคม มีเขาเรียกว่าการเสี่ยงโชคใช่ไหม ในช่วงเวลานี้ก็มีเกณฑ์จะได้โชคลาภอาจจะเสี่ยงโชคในทิศทางของเลขธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง เป็นช่วงที่การเงินเข้านะมีเงินไหลเข้ามา แต่ว่าจะเก็บอยู่หรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องหนึ่งของชาวราศีมิถุนค่ะ ในวันที่ 16 มกราคม ดาวอังคารนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนู เป็นภพปัตตนิของเจ้าชะตา เมื่อในภพของความเป็นปัตตนิจะมีดาว2ดวงนะที่จะมีอิทธิพลกับเจ้าชะตา ในมุมของความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้ ใครที่เป็นคนมีคู่ ท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ของการร่วมงานกับคู่ครองทำงานในลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นทำงานกับคู่ครองของตัวท่าน คู่ครองเข้ามามีบทบาทเข้ามาช่วยเหลือ หรือบางท่านก็อาจจะเข้าไปทำงานโดยช่วยนะคะแฟนของตัวท่านเอง แต่สำหรับท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะ ในช่วงของระยะเวลานี้มีโอกาสนะที่จะเจอความรักครั้งใหม่ อย่างน้อยๆนะคะ ก็อาจจะมีคนหรือมีช้อยให้เลือก นะ แต่ว่าที่สำคัญเลยประเด็นของความรักความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเรียกว่า ถ้าไม่ได้เหงามากมายนะก็เป็นลักษณะของเพื่อนคุยไปก่อน เพราะดาวสองดวงเนี่ยถามว่ามีอิทธิพลไหม ดาวอังคารเมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นปัตตนิ ซึ่งดาวอังคารเนี่ยมันก็เป็นรักครั้งใหม่นะ แล้วบางครั้งก็เป็นรักที่เราแบบเขาเรียกว่า เลือกอะนะ เป็นดาวที่เป็นความรักที่เราอะ เป็นผู้เลือก คือเขาก็มีอิทธิพลกับตัวเราอะค่ะ แล้วเราก็รู้สึก ชื่นชอบ รู้สึกพึงพอใจในรักครั้งใหม่ แต่ประเด็นอยู่ที่ดาวประจำตัวเราอยู่ในมุมที่อ่อนแอ บางครั้งความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้ จริงๆเจ้าชะตาเองก็ไม่ได้อยากที่จะมีรักครั้งใหม่ แต่ มีความรู้สึกเหงา เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนโสดอยู่ ค่อยๆดู ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจนะ อย่าเพิ่งแบบ ใจร้อนนะ บางทีมันอาจจะเสียมากกว่าได้นะคะ วันที่ 17 18 19 มกราคม กระแสการเงินของเจ้าชะตายังอยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ โชคแล้วก็โอกาสในช่วงเวลานี้มีความโดดเด่น สำหรับท่านใดที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปแล้ว มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กหรือเงินก้อนใหญ่ ในช่วงจังหวะนี้มีโอกาสที่จะรับทรัพย์ค่ะ ในวันที่ 19 มกราคมนะคะ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนูเป็นภพปัตตนิ ในมุมของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ มีความโดดเด่นขึ้นมาอีกแล้ว ในช่วงของต้นเดือนแรกมีเกณฑ์ของคนโสดจะเจอคนรู้ใจคนใหม่ ในช่วงของ 19 มกราคม เจ้าชะตาก็มีโอกาสจะได้เจอรักครั้งใหม่ ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นในลักษณะของคนที่อ่อนวัยกว่า คนที่อายุน้อยกว่าเจ้าชะตาจะเข้ามาพัวพัน คนโสดเรียกว่า เนื้อหอมนะ มีโอกาสที่จะ เจอความรักครั้งใหม่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงระยะเวลานี้คู่ครองเองก็มีอิทธิพลกับเจ้าชะตานะ บางคนทำงานกับคู่ครอง คู่ครองก็ยังสนับสนุน เรียกว่าใครที่ทำงานกับคู่ครองพยายามแบบเรียกว่าใกล้ชิดกัน พยายามที่ใช้เวลาร่วมกันเยอะๆนะ ก็จะลดปัญหาประเด็นมือที่3หรือคนเข้ามาแทรกระหว่างกลางนะคะ ในวันที่ 20 21 มกราคม การเงินของเจ้าชะตา การเข้าสังคมก็จะส่งผลในมุมของเรียกว่ากระแสการเงิน การเข้าสังคมในช่วงเวลานี้นำพาทั้งโชคและก็โอกาส นำพาเรื่องราวของการใช้จ่ายไปค่อนข้างที่จะเยอะ บางคนก็อาจจะหมดเงินไปกับอะไรบ้าง หมดเงินไปกับบุตรบริวาร หมดเงินไปกับคู่ครองคนรัก หรือบางท่านที่โสดในช่วงระยะเวลานี้อาจจะกระเป๋าหนัก อยากที่จะเปย์ให้กับคน ที่เข้ามาพัวพันกับเจ้าชะตา ยังไงก็ต้องจับกระเป๋าสตางค์ของท่านไว้ดีๆนะ บางทีก็อาจที่จะเป็นรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะ ในวันที่ 22 23 มกราคม ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของเจ้าชะตานะ อาจจะถูกจับจ่ายไปกับเขาเรียกว่าคนในครอบครัว บางท่านเองก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของการซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรือซื้อของตกแต่งบ้าน ปรับภูมิทัศน์บ้าน หรือเป็นช่วงเวลาที่รายจ่ายของเราจะถูกจ่ายไปกับคนในครอบครัว แต่แน่นอนนะ ถึงแม้ว่าเป็นรายจ่ายที่จ่ายไปให้คนในครอบครัว แต่มันก็สร้างความสุขเล็กๆให้กับเจ้าชะตา ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านใดที่ยังโสดอยู่ อาจจะมีของขวัญของกำนัล หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คู่ของท่าน คนรักของท่าน พาท่านไปทำความรู้จักกับคนในครอบครัว เวลาเราไปเราก็คงไม่ได้ไปมือเปล่าใช่ไหมคะ อย่างน้อยก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปให้กับผู้ใหญ่ของคนที่เรากำลังคบหาอยู่ค่ะ ในวันที่ 24 25 25-26 มกราคม ในช่วงเวลานี้รายจ่ายของเจ้าชะตาก็ยังมีเกิดขึ้นนะ เป็นรายจ่ายที่อาจจะเป็นของจุกจิกของเล็กๆน้อยๆ หรือในช่วงเวลานี้เจ้าชะตาที่ทำงานลักษณะของการมีบริวารมีลูกน้อง มีผู้ใต้บังคับบัญชา อาจจะเป็นการจ่ายให้กับลูกน้อง จ่ายให้กับ คนที่ทำงานให้เรานะคะ แต่ให้ผลดีนะ เรียกว่าเมื่อจ่ายไปแล้วนะคะ เขาก็มีขวัญมีกำลังใจแล้วก็อยากจะทำงานดีๆให้กับเราได้ด้วยนะคะ ในวันที่ 27 28 มกราคมค่ะ เจ้าชะตาเองนะคะที่มี ภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงระยะเวลา ที่ผ่านมาต้องอยู่ในโหมดของการบริหารจัดการ การวางแผนกันให้ดีๆ ในช่วงระยะเวลานะคะ 2 วันนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าบริหารจัดการเงินไม่ดีอาจจะมีโอกาส ที่เงินขาดมือหรือหมุนเงินไม่ทันค่ะ ในวันที่ 29 30 มกราคมนะคะ เจ้าชะตาเองในช่วงของต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ความใจดีใจใหญ่ใจปั้มหรือใจป๋าก็มีเกิดขึ้น ในช่วงของปลายเดือนแบบนี้ก็ยังส่งผลนะ ถ้าเราบริหารจัดการเงินไม่ดี อาจจะมีสภาวะของการเงินที่ขาดมือ หรือบางท่านในช่วงเวลานี้ไปเจอคนรักหรือเพศตรงข้าม พูดจาดีเขาหน่อยก็อาจที่จะใจป๋านะจ่ายหนักให้กับตัวเขาในช่วงของ2วันนี้ ในวันที่ 31 มกราคมนะคะ แน่นอนค่ะ เจ้าชะตายังอยู่ในโหมดของการหมุนเงินไม่ทัน การบริหารจัดการการเงินก็ไม่ค่อยดี อาจจะมีสภาวะเงินขาดมือได้ในช่วงของปลายเดือนมกราคมแบบนี้ค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมิถุนและลัคนาราศีมิถุนนะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ